บอกว่าตั้งครรภ์ได้สามสิบเอ็ด อ่า สามสิบหกบวกหนึ่งสัปดาห์นะคะ มีน้ำใสๆสีเหลืองปนออกมาจากหัวนม นี่ใช่น้ำนมไหม และต้องทำความสะอาดยังไงบ้างนะคะ ในกรณีที่ในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์ค่ะ แล้วมีน้ำอะไรก็ตามไหลออกมาจากหัวนมนะคะ ถ้าหากว่าอายุครรภ์ใกล้ๆคลอดแบบนี้อาจจะเป็นน้ำนมนั่นแหละค่ะ แต่ว่า จริงๆ คือส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำนมนั่นแหละ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในช่วง ห้า เดือน หก เดือน บางคนก็เริ่มมีน้ำนมไหลแล้วนะคะแต่ถามว่าวิธีการดูแลรักษายังไงก็คือแค่อาบน้ำฟอกสบู่ปกติเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะคะ ไม่ต้องไปบีบเล่นกระตุ้นในอายุครรภ์น้อยๆนะ เพราะว่ามันจะกระตุ้นให้คลอดก่อนกำหนดได้นะคะ ก็ไม่ได้แนะนำ แต่สิ่งที่แนะนำก็คือเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่มีอะไรก็ตามไหลออกมาจากหัวนมในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์ คุณแม่ควรแจ้งคุณหมอที่ดูแลนะคะ ให้ตรวจเต้านมให้เรานิดนึง เพราะว่าสิ่งที่หมอกังวลหมายถึงว่าที่มีโอกาสเกิดขึ้นแล้วเป็นอันตรายได้ ก็คือกรณีที่คุณแม่บางท่านอาจจะมีเรื่องของก้อนในเต้านม หรืออาจจะเป็นเรื่องของมะเร็งเต้านมก็ได้นะคะ เจอไม่เยอะแต่ไม่ใช่ไม่เคยเจอ เพราะเคยเจอก็เลยบอกให้ตรวจนะคะ อันนี้คือจริงๆ การคลำเองอาจจะทำได้ยาก เพราะว่าเต้านมในช่วงของการตั้งครรภ์มันจะค่อนข้างมีการขยายขนาด แล้วก็มีเนื้อค่อนข้างเยอะนะคะ การคลำเองอาจจะทำได้ยาก แนะนำให้คุณหมอดูให้ ให้คุณหมอลองคลำ และถ้าเกิดว่าคุณหมอคลำแล้วเจออะไรผิดปกติจะได้มีการตรวจเพิ่มเติมนะคะ เพื่อวินิจฉัยอีกที แต่ถ้าหากว่าคุณหมอตรวจแล้วพบว่าเต้านมไม่มีปัญหา น้ำที่ออกมาตรงนี้ก็คือน้ำนมนั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะคะ แต่ว่าต้องตรวจก่อนนะคะ อันนี้ก็ขอแนะนำเลยนะคะ